สวัสดีครับพี่น้องครับที่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับ อยากทราบขั้นตอนนะฮะ การ ทำ เมล็ดผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ หลังจากที่ลูกเขาสุกแล้ว แล้วเรานำมาแล้วนั้น เราจะมาทำเป็นเมล็ดแห้ง เพื่อที่จะนำไปปลูกหรือนำไปเพาะเป็นต้นกล้า หรือเบี้ยได้อย่างไรนะครับ วันนี้ทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็จะมี ข้อเสนอแนะแล้วก็ วิธีการนะฮะเป็น เฉพาะนะครับ เป็นเฉพาะของสวนนะครับ ที่ทางเราได้ ทำ นะฮะที่ ส่งไปให้พี่น้องนะฮะเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็ขอย้ำนะครับ เป็นลักษณะเฉพาะของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ พันธุ์แท้ของ เมล็ดผักหวานป่านั้น นะฮะของอำเภอบ้านหมอลักษณะพิเศษคือจะเป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ นะครับ ลูกของเขานะฮะหรือเมล็ดของเขา จะ แข็งแรง สมบูรณ์ เป็นเมล็ดใหญ่ เป็นเมล็ดใหญ่นะฮะ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ นะฮะจะสวยงามนะครับ อันนี้คือ เป็นพันธุ์ลักษณะเฉพาะของ เมล็ดผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทอง ใบใหญ่ หรือบางท่านก็เรียกว่ายอดสีเหลืองนะครับ หลังจากเรานำเมล็ดมาแล้วนะครับ เราก็จะนำ มาผ่าน กระบวนการนะครับ นะฮะเอาเปลือกออก เอาวุ้นออกนะครับ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็คลุกน้ำยาฆ่าเชื้อรา อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะเฉพาะสวนนะฮะสวนแต่ละท่านก็จะทำไม่เหมือนกัน ของผอ.ป๊อกก็ จะทำลักษณะที่ว่าเอาเปลือกออก เอาวุ้นออก ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ นะฮะแล้วก็ คลุกน้ำยาฆ่าเชื้อราเห็นไหมฮะพอเอาเปลือกออกวุ้นออกแล้วจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเปลือกของเขาที่เราคัดออกมาแล้วนะฮะเป็นเปลือกของ เมล็ดผักหวานป่านั่นเอง พอเราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะฮะเมล็ดเขาก็จะสะอาดเป็นแบบนี้สวยงาม แล้วเราก็นำไปคลุกน้ำยา ฆ่าเชื้อรานะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับที่ทำตามขั้นตอนที่ผมได้ อธิบาย ไปนี้ นะฮะมีประสบความสำเร็จหลายท่านเลยนะครับ ก็ขอดีใจด้วย พอคลุกน้ำยาฆ่าเชื้อราผ่านกระบวนการต่างๆ ตั้งแต่การเอาเปลือกออก เอาวุ้นออก ล้างน้ำให้สะอาดคลุกน้ำยาฆ่าเชื้อราเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ไปผึ่งในที่ร่มนะครับ โดยใช้พัดลมเป่า นะครับ โดยใช้พัดลมเป่า คือ ภูมิปัญญาเนี่ยเขาจะไม่ตากแดดนะครับ เนื่องจากว่าเมล็ดเขาจะฝ่อ เมล็ดจะฝ่อนะครับ พอผึ่งในที่ร่มเอาพัดลมเป่าแล้วเนี่ย ก็จะได้เมล็ดที่ แห้งนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ผ่านกระบวนการคลุกนะฮะน้ำยา ฆ่าเชื้อราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพอแห้งแล้วก็เม็ดเขาก็จะดูลักษณะว่าสวยงามแข็งแกร่ง อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะพิเศษของเมล็ดผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่นะครับ เป็นพันธุ์แท้ๆเลยจากแหล่งกำเนิดที่ อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ซึ่งพี่น้องได้ทราบดีกัน อยู่แล้วทั่วประเทศว่าเป็นเมล็ดผักหวานป่า อยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ เป็นเมล็ด ลักษณะพิเศษของเขาก็คือจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนทานเวลาเรานำไปปลูกแล้วอัตราการรอดจะสูงนะครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ จะมาสอนวิธี การปลูกนะครับ ผักหวานป่าโดยไม่ต้องใช้ต้นกล้าหรือไม่ต้องใช้เบี้ย เราใช้เมล็ดเลยนะครับ คือเมล็ด ที่เราเก็บมาจากต้นนะฮะ ลูกที่สุกแล้วผ่านกรรมวิธีเอาเปลือกออกเอาวุ้นออก นะฮะล้างน้ำให้สะอาดแช่น้ำยาฆ่าเชื้อราแล้วก็ผึ่งแห้ง เป็นแบบนี้นะครับ ผึ่งแห้งเป็นที่เรียบร้อย เราจะนำมาปลูกเลยโดยไม่ต้องเพาะนะครับเป็นต้นกล้าหรือเบี้ยนะครับมีวิธีการทำดังนี้นะครับสวนของผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีนะครับ ขั้นแรกเราก็เลือกพื้นดินที่ เราจะปลูกที่เราจะปลูกนะครับเลือกพื้นดิน แล้วเราก็รดน้ำนะครับให้ดินนั้นชุ่มๆนะครับ ให้ชุ่มชื้นลงไปนะครับ คือให้ดินมันอ่อนนะครับให้ดินมันอ่อน สำหรับ กดเมล็ดผักหวานป่าแต่ถ้าดินแข็งนะครับ เราก็ใช้ ไม้แหลมๆไม้แหลมๆก็ได้นะครับ ทำให้มันร่วนซุยนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ พอเรารู้ว่าดินอ่อนแล้ว เราก็นำเมล็ด ผักหวานป่าที่ผ่านกระบวนการเอาเปลือกออกเอาวุ้นออกแล้ว ผึ่งแห้งแล้วมาปลูกจะปลูกด้วย1เมล็ดหรือ2เมล็ดก็ได้นะครับอันนี้ผมจะลองปลูกให้ท่านดูสัก2เมล็ดนะครับ เราก็นำเมล็ด ผักหวานป่านะครับวางขวางนะฮะวางขวางแล้วกดลงไปอย่างนี้นะครับแค่นิดหน่อยนะครับ กดลงไปแค่นิดหน่อยนะครับแค่เสมอผิวดินนะครับเสมอแค่นี้ครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ นะฮะ เพื่อทำร่มเงาให้เขานะครับ แบบนี้นะครับ ปักเป็นรูป พีระมิดนะฮะ3 หลัก นะครับ เพื่อ สมมุติว่าเป็นร่มให้เขา นะครับบางสวนเขาใช้เข่งนะครับแต่เราไม่ต้อง เราใช้สแลนนะครับสแลนที่เราเตรียมมาแล้วครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็มาบังเพื่ออำพรางแสง ก็หลอกเขาว่าอันนี้คือเป็นแสงเป็นร่มเงานะครับเพราะผักหวานป่าต้องการพืชพี่เลี้ยงอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มาคุมแบบนี้ สามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ครับ เสร็จแล้วเราใช้ นะฮะ เราก็ใช้ลวดปิ้งไก่นะฮะลวดที่ปิ้งไก่นะครับ ผูก นะฮะ นี่ฮะผูกแบบนี้ครับผูก ง่ายๆครับวิธีการทำนะครับ ยิ่งทำทุกหลุมเลยยิ่งดีนะครับ ทุกหลุมเลยยิ่งดีนะครับ นะฮะ เราผูก นะฮะมัด แบบมัด ไก่เลยครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้บ้างนะครับ รอบเลยนะฮะมัดรอบเลยกันมันโยกมันคอนนะครับแบบนี้ฮะ นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวกล้องลองมาซูม ดูข้างในนิดนึงครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะนี่คือขบวนการปลูก ผักหวานป่าโดยไม่ต้องใช้เบี้ยหรือเมล็ด ประมาณสัก2 สัปดาห์เขาก็จะแตกเป็นขลิบยาวแล้วก็ รากก็จะเริ่มงอกลงดินนะครับ ประมาณ2 เดือน ยอดก็จะแตกขึ้นมา รดน้ำทุกเช้าวันละครั้งครับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็มี วิธีการที่มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ 0812857615 0812857615 ครับสำหรับวันนี้ ก็มี อะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับขอบพระคุณมากครับกราบสวัสดีครับ